ครับนี่ครับ
จ่ายขึ้นกองนะครับ น้องเริ่มก่อนใช่ไหม
ครับ
โอเค
ว่า ไม่เปลี่ยนครับ
โอเคเล่นครับ
เล่นเลยครับ
เล่นครับคีย์ครับ
ต้องหนึ่งใบครับเลสลงโอเคครับผ่าน
จั่วหนึ่งครับเปิดต้องสองครับ แล้วก็ จ่ายสองครับลงเป็นอาบิด้าครับผมแล้วก็ผ่านเลย
ทำไม่ได้ทำได้ครับ
ตีติดด้งหนึ่งครับเมื่อตีสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบยกค่าคอร์สสามหรือต่ำกว่าได้หนึ่งใบขึ้นมือครับ
นี่ครับให้เป็นตัวหนึ่งครับ เลสสองครับลงเป็นอาบู เรียบหนึ่งให้ดีครับ6,000ทีครับ
6,000ตีลีดรับครับ
มาครับ
จั่วหนึ่งเปิดสองด้ง5,000 leader ครับอ้าวไม่เอาเหรออันนี้เหรออ่ะ6,000 leader ครับ
รับเลยครับ
จ่ายสามครับผมลงโดฟาครับเปิด top ห้า เปิด top ห้า แล้วก็ผ่านเลยครับผม
ไม่เห็นด้วย ผมเลสห้าแล้วลงเป็น โอเค
ครับผม
5,000ตีดีครับ
5,000ตีดีดให้1,000ครับ
นี่ครับผ่านเลย
จั่วหนึ่งครับเปิดสองด้ง จ่ายสี่ครับลงจินเบย์ครับแล้วก็เอา blocker กลับไปใต้กองครับ แล้วก็ อาบิด้าครับตีที่5,000แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับผมทิ้งเป็นมีฮอกครับแล้วก็เอาอาปูขึ้นมือครับ แล้วก็5,000ที่ leader ครับ
เป็นดีเจครับ
แล้วก็ leader 5,000 leader ครับ
เป็นมีครับพัน
ครับผมแล้วก็ผ่านเลยครับผม
ไม่เห็นจั่วครับ ต้องสนใจเขียนด้วย ไปหนึ่งที่ดีเจครับ
ฮอกกินนะ
1,000ตีที่ตัวที่เด็ด
ตีตัวที่เลสปล่อยครับผม
แทนเลย เลสสี่ลงเป็น อีกเด็กอันนี้มันคือฮอกินใช่ไหม
ใช่เพราะว่าฮอกกินอยู่
เลสสี่ลงอีกเด็ก เลสสองลงอาโฟ5,000ตี
5,000ตีลีด 5,000ตี2,000ครับ
โอเคครับผ่านครับมือสามใบครับลงสแตนครับ
ครับ จั่วหนึ่งครับเปิดสองดง6,000ตี leader ครับ
เป็นอาปูครับ2,000
ครับผม2 4 6 7
มือสองใบ
จ่าย7ครับลงโดฟามิงโก้แล้วก็เอาฮอกกินขึ้นมือครับ แล้วก็ผ่านเลยครับผม
ลงสแตนกี่ใบครับ
ไม่มี stand ครับดงใช้หมด
ลงสแตนเก้าใบ เลสห้า เลสห้าลงคอกินครับ
ครับผม
ลงเหลือสี่ใบ6,000ตีลีเดอร์
6,000 leader รับครับ
5,000ลีเดอร์
การ1,000ครับ
โอเคครับ อันนี้เก็บหนึ่งให้อาปูครับแล้วก็มีบวก1,000ของโอเคครับเป็น5,000
ครับ 5,000ใช้ blocker ครับ มันติดซุปเปอร์
เป็นนี้มันบวกลีเดอร์ครับ
มันบวกแค่ navy บวก leader ด้วยครับ
อ๋อนั่นก็ลีเดอร์ไม่6,000
อ๋อโอเค งั้นใบนี้ขึ้นมือนะครับแล้วก็รับใบหนึ่ง แล้วก็อาปูเท่าไหร่นะครับ
5,000 5,000
5,000ก็1,000ครับ
ผ่านนะครับต้องสแตนสองใบ
5,000ตีที่ ครับอาปูครับอาปู
5,000ผ่านนะครับ
5,000แล้ว X Deck มันยืนเท่าไหร่นะครับ
5,000ครับ
X Deck ก็ยืน5,000 8,000ตีที่ X Deck ครับ
ใช่ครับบวก4,000ครับเป็น9,000
ครับผม
สแตนต้องใบหนึ่งครับ
ครับ
มือสองต้องหนึ่ง
จ่าย9ครับลงมีฮอกครับเอาฮอกกิ้งกลับไปใต้กองครับ แล้วก็จ่าย4ครับ1 2 3 4เอา เด็กขึ้นมือครับ ครับผมแล้วก็ผ่านเลยครับ
เป็นจุด เลสห้าครับ ลงเป็น ฮอกินครับเลสสี่ครับลงเอ็กดีครับ
ครับผม
เก็บหนึ่งให้ลีเดอร์ครับ6,000ดี
6,000ซีรีส์ให้7,000ครับ
เอาผ่านเลยครับ
มือมีกี่ใบครับ
มือสองครับลงสแตน
5,000 leader ครับ
กลับ1,100ครับ
7,000 leader ครับ
รับครับ
9,000 leader ครับ
รับครับ
จ่าย3ครับลง โดฟลามิงโก้ครับ blocker เปิด top 5ครับผม
ไม่ครับ
แล้วก็ผ่านเลยครับ
แค่จวด
ดงตั้งมี5ใบครับ
ผมสั่งเป็นเลดบล็อกเกอร์ครับจ่ายสองทำเลดบล็อกเกอร์
ครับผม1ตัวเนาะ
ครับเสียบสองให้ เด็ก7,000ตีที่โดฟังก่อน
ตีที่โดฟา
6,100ครับ
ตีที่โดฟา ใช้ blocker ครับผม
เลขสามลงเป็น มันชื่ออะไรนะคิลเลอร์ทำลายบล็อกเกอร์ครับ
ครับผม ครับผม
ทำลายความลับ แล้วเสียบสองที่ฮอว์กินครับตอนนี้ฮอว์กินตี9,000ครับตีที่ มันชื่ออะไรนะไอตัว9,000ผมจำชื่อ
มีฮอกเหรอครับ
ใช่ครับมีฮอกสเตทได้
โอเคครับจ่าย3ครับผม เป็นเคาน์เตอร์ครับยกค่า cost 5หรือต่ำกว่าได้1ตัวยกฮอกกิ้งขึ้นมือครับ damage ไม่เข้านะครับ
ครับ แล้วก็เป็นเสียบหนึ่งที่ลีดครับ6,000ที่ลีดครับ
6,000ตี จ่าย2ครับบวก4,000จั่ว1ครับ
ใช้เป็นตาย นะครับ
จั่ว 1
เป็นตายแล้ว
เปิด2ด้ง มือมีใบครับ
ไม่ถามไป
มือ3ใบ 7,000 leader ครับ
นะครับ ไม่ไปเลย
11,000 leader ครับ
ไปเลยครับ
13,000 leader ครับ
ยอมเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เล่นพลาดผมไม่จำไม่ได้ว่าตัวเองเหลือหนึ่งไว้ทำไมลืมไป
อุ้ยใบต่อไปเป็น trigger จินเบย์ด้วย